สวัสดีครับวันนี้พบกับลูกค้า101เหมือนเดิมครับ ลูกค้ามาจาก101นะครับ วันนี้ เมื่อวานจัดล้อหน้านะครับเมื่อวานเย็นไปหน่อยนะครับเลยไม่ได้จัดล้อหลังไม่ทันครับวันนี้มาจัด XL2 นะครับ นี่นะครับ XL2 ครับ นี่ครับหล่อๆเลยครับ XL2 นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> นี่ครับหล่อๆนะครับพี่ลูกชายวันนี้พาลูกชายมาด้วย ไม่มีใครขัดนะครับสวัสดีครับแหมหล่อ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาชมนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว XL2 นะครับหน้ากว้าง 7.5 นะครับออฟลบ ออฟเซ็ตบวก5นะครับตอนนี้บวก5ก็จะล้นประมาณนี้นะครับเห็นแค่แก้มยางนะครับ เห็นแค่แก้มยางนะครับเห็นไหมครับ แก้มยางนะครับ เป็นแม็กเพลาเดิมนะครับ LENSO เพลาเดิม XL Giant XL2 นะครับตัวนี้ วันนี้แฟนพี่เขาไม่มานะครับ หล่อๆเลยนะครับ เมื่อวานจัดไม่ทันครับเมื่อวานจัดไม่ทันจริงๆนะครับ เมื่อวาน หล่อๆเลยครับ นี่ครับ Giant XL2 นะครับเมื่อวานมาจัดล้อหน้านะครับล้อหน้าแม็กเวลมานะครับ นี่ครับเมื่อวานจัดล้อหน้าไปนะครับจำกันได้นะครับเมื่อวานผมไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับจัดล้อหน้าไปเมื่อตอนเย็นเมื่อวานเหนื่อยๆครับป๋าบอกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาจัดล้อหลังต่อนะครับล้อหลังจะได้เหมือนกันนะครับนี่ครับ Giant XL2 รอนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยล้นนะครับอ๋อไม่ค่อยล้นครับตัวนี้จะไม่ค่อยล้นนะครับเป็นหน้ากว้าง 7.5 นะครับนี่ครับ ล้อสวยๆนะครับ หน้ากว้าง 7.5 นะครับรอ ตัวนี้แบกกี่ตันครับ ไม่ใช่ดิหาหลบๆหน่อยนี่มุมๆหน่อย เนี่ยจะได้ไม่เกะกะ
เอาเตี้ยสุดเลย
เนี่ยตรงนี้ติดตรงนี้ เช็ดดีๆเช็ดดีๆแล้วติดตรงมุมให้พอดีนะ ไม่ล้นนะครับไม่ล้นนะครับตัวนี้ไม่ล้นนะครับล้นเห็นแก้มยางนะครับตำรวจไม่จับนะครับตอนนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ล้นแค่นี้นะครับ Giant FL2 นะครับเป็นล้อแม็กเพลาเดิมขอบ14นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้รถซื้อแกงที่ร้านครับ นี่อันนี้รถซื้อแกงนะครับนอกเรื่องครับรถซื้อแกงครับดู รถซื้อแกงครับ ขำๆนะครับขำๆรถซื้อแกงจะแรงได้ไงนะอ้าวนี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตาเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่081นะครับ9191976นะครับ หรือว่าจะเป็นที่นะครับล้อแม็กนะครับบรรทุกLENSOนะครับจบที่เราแน่นอนมีทุกสีทุกลายนะครับ นี่ครับผม เราจะเป็นล้อแม็กนี่ครับไม่ยืนยางนะครับ XCD นะครับ225 754 225 755นะครับของเรามีในสต็อกนะครับ แล้วว่าจะเป็น OTANI 185 60ครับ ที่ เดี๋ยวสักครู่พี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดู นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมกับล้อตาเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ 0819191976 นะครับสวัสดีครับ